มันมันตัดไม่ได้มันตัดไม่ลงไงแล้วมันไม่อยากจะไปตัดด้วย แล้วก็เปิดแค่ตัวเองก็พอไม่ต้องไปเปิด คนอื่นครับ มันห้วนแล้วมันมันไปไม่ได้
อืม
มันใช้ไม่ได้มันหลังจากนั้นมันใช้ไม่ได้เพราะมันไม่จบ
อืม
ไปผ่าครึ่งก็ผ่าไม่ได้อีก
อืม
ก็คือหายไปอีกอ่ะก็คือจบแบบขาดอ่ะ
อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นไอ้ตรงนี้มันจะไม่มีไงครับ นึกออกเนาะ
อืม
ได้แล้วคือพอลุงไม่ต้องเผื่อ
อืม
นี่คือ เอาแค่ไหนก็แค่นั้นนะไม่ต้องเผื่อเอาไม้ข้อหนึ่ง
นี่ถ้าถ้ายกนี้ก็รีบลงได้เลยประมาณนี้ที่ดีกว่า
ก็
อืมอืม
ก็เมื่อกี้จะบอกว่าแล้วพอจะจะตัดแล้วก็
เลยจะส่งซิก อืมอืม อันนั้นจะดีกว่า โอเคอย่างนี้ก็ได้พอแล้ว
ก็เห็นไงว่าเอ๊ะเราตกลงจับเวลาหรือเปล่าอะครับ
ครับ
ถ้าจับก็ต้องพอไงลุงโถจะไปกินทำไมอะถ้าตัวเองจับอยู่แล้วนี่ครับ
อืม
คือจะทำสัญลักษณ์อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าหมายความว่าถ้าเรื่องมันโอเคแล้วอะฮะมันก็ต้องน่าจะพอ
อืม อืม ไม่จำเป็นต้องถึงสิบห้านาที
ไม่จำเป็นฮะไม่เลย
เดี๋ยวอย่าให้เกินแล้วกัน
แต่ถ้าเกินปุ๊บมันมีปัญหาไงครับ
อ๋ออย่าให้เกินแล้วกัน
มันจะตายไงมันก็คือมันเดทไงฮะ
อืม
เพราะว่างานทำไม่ควรตัดไงครับ
อืม
เราทำงานเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราอะทำงานเลียวเราจะไม่ตัด ถ้าตัดคือเขาไม่ใช่เรา
อืม อืม
เฟกไงครับถ้าตัดแล้วมันเฟกไง
อืม
อันนี้เราต้องยิงทีเดียวสรุปจบแล้วมันโป๊ะนี่เราจบแค่นี้นะอะไรเงี้ย
โอเคถ้าหาว่าตัดมันก็เหมือนกับมันตรวจสอบได้ เทคโนโลยีถ้าหากว่าจะเอาเรื่อง
คุณทำมาก็แล้วกันนะ
อืม
คำว่าตัดก็คือคุณต้องประดิษฐ์คุณแต่งอ่ะ คุณประดิษฐ์มันมา
อืม
คุณไม่เลียว
อืม
คุณเฟกคุณโกหกประมาณนี้ครับ
ไม่ใช่พูดถึงขอบข่ายเทคโนโลยีมันสามารถที่จะตามรองว่าตัดหรือไม่ตัดได้ใช่ไหม ที่ทั่วไปน่าจะได้
ก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นแต่ว่าเราเรารู้อยู่แก่ใจอะว่า
อืม
เราทำอะไรประมาณนี้
โอเค
เราก็ต้องรักษา นิยามของเราด้วยครับ
อืม
อ่ะอันนี้ อ่านมา
ลุงหงอก ลืมบอกค่ะ จริงๆหนู ชอบฟังเวลาที่ลุงเป่าปากมากกว่า เคาะขันนะเพราะว่าฟังแล้ว มันทำให้หนูรู้สึกว่า ใหม่แปลกๆไปรู้สึกดีค่ะ นั่นก็ตอบอธิบาย
อย่าเพิ่งมันมีต่อนะครับมันมีต่อดู
อันนี้ก็ต้อง แยมโอเค จริงค่ะลุง แยมกินทาฉีดเคมีเยอะค่ะ
อ่ะทีนี้สคริปต์ตัวนี้ก็คือว่า
อืม
เอ่อ internal external
ใช่ใช่ต่อเลย
แล้วก็ ของลุงอ่ะ ก็เข้าใจดีว่าเดิมมันยังไม่มี มันก็ต้องกินทาฉีด
อืม
แต่ณมาวันนี้ก็ตัดตอนให้เรียบร้อยว่า
อืม
ถ้า จุดเริ่มต้นของมันเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ความรู้สึก อย่างใหม่
อืม
ซึ่งในภาษาตลาดสดตลาดแห้งอ่ะ ถ้าจะใช้กันอ่ะไอความรู้สึกของภาษาตลาดสดตลาดแห้งก็ได้เพียงแค่ภาษาหรือไม่
อืม
เมื่อลุงเล็งเห็นแล้วว่ามันต้อง initiation ที่จุดเริ่มต้นมันก็ต้องกระตุ้นความรู้สึกก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นลุงก็ ผ่านความรู้สึกด้วยเสียง
อืม
ซึ่งลุงก็จะมีแสงอีกแต่ว่าแสงเนี่ยไว้ใช้กับธรรมชาติก็บอกไปเลย
อืม
เพราะโครงสร้างของความนึกคิดมันมาจากความรู้สึกอย่างใหม่
อืมอืม
เพราะอย่างเดิมมันคุ้นชินเคยชินแล้วมันก็ทำให้ไม่รู้สึก
อืม
พอได้ความรู้สึกอย่างใหม่ ได้ความคิดไอตัวความคิดมันลิงก์กับสมองบันทึกนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวมันก็จะทำให้ อ้วกคันหัวใจเต้นนู่นนี่นั่น กลุ่มของสมองหรือว่าบันทึกมันก็จะไป สะท้อนร่างกายเป็นดีท็อกหรือไม่
อืม อืม
ส่วนกลุ่มของ ความรู้สึก ที่ไม่ได้สะสมมามันก็โปร่งโล่งเบาและหรือหมด ความรู้สึกหรือว่าเบาลอยได้นี่พูดตามคอมเมนต์นะนี่ลุงต้องออกตัวอย่างนี้ด้วย
อืม
ไม่ใช่พูดแล้วดึงเข้าตัว
อืม
พูดตาม ในฐานะที่นั่งอ่านคอมเมนต์
อืม